สวัสดีค่ะทุกคนบิวเองนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในช่อง Billista ค่ะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับวิถีเด็กหอนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเปิดกล่องเครื่องครัวกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่พักใหม่ใช่ไหมคะเพราะว่าต้องมาทำงานต่างจังหวัด มันเหมือนกับมีแรงกระตุ้น <laughs> ให้ซื้อนู่นซื้อนี่อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งสำหรับอุปกรณ์เครื่องครัวเนี่ยบิวอ่ะเพิ่งจะเข้าใจว่าโอ้โหวงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงๆทุกคน คือปัจจุบันนี้นะทุกคนคือบิวเพิ่งทำกับข้าวไปแบบไม่กี่ครั้งนะแต่กระทะนี่จะเต็มห้องแล้วค่ะล่าสุดค่ะทุกคนล่าสุด บิวจะมาเปิดกล่องให้ดู item ใหม่ประจำครัวของบิวอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าสาวๆจะต้องถูกใจ เพราะว่ามันกระปุกกระปิกน่ารักมากทุกคนสีสวยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่หอพักอยู่อพาร์ตเมนต์หรือพักกันอยู่แค่ 1-2 คนบิวว่า item นี้ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนและที่สำคัญราคาไม่แพง ใช้งานสะดวกจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมเลยค่ะ อย่างที่บิวได้เกริ่นไปนะคะว่า item ที่จะมาเปิดกล่องกันในวันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจเพื่อนๆที่อยู่หอพักนะคะ หรือว่าอยู่กันจำนวนคนไม่เยอะนะ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะ ทุกคนทำให้การทำครัวของเราสะดวกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะทอดจะต้มจะแกงเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ก็ ตอนนี้ลังพัสดุอยู่นี่แล้ว เย้ คือจริงๆอ่ะพัสดุทุกคนมาส่งประมาณเกือบสัปดาห์แล้ว แต่บิวทำงานนะคะ ก็ว่าจะทำแบบ unbox ก็ไม่ได้ทำสักทีจนวันนี้แหละ อยากทำแล้ว อยากให้ทุกคนเห็นนะว่ามันน่ารักและน่าใช้จริงๆค่ะทุกคน อันนี้ ด้านข้างของกล่องนะคะ ยังไม่เห็นยี่ห้อ Turn on Live นะคะ จะไปเปิดอะไร <laughs> แล้วฝั่งนี้ยี่ห้อค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่ติดตามแบบเครื่องครัวน่ารักน่ารักน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้ คือบิวไม่มั่นใจจริงๆทุกคนว่ายี่ห้อเนี้ยมันต้องออกเสียงว่าอะไรนะคะ แต่เห็น ให้ Google ลองอ่านให้ฟัง Google อ่านว่า olayks ค่ะ มันเขียนว่า olayks นะคะ วันนี้ก็จะขออนุญาตว่าจะอ่านชื่อยี่ห้อนี้ว่า olayks นะคะ ไปค่ะ เริ่มแกะกล่องกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบเล่น Twitter ใช่ไหมคะ หรือว่าติดตามคนที่เขาแบบทำเมนูเกี่ยวกับการลดน้ำหนักควบคุมอาหารอะไรเงี้ยทุกคนแบบมีหลายคนเลยนะที่ใช้แบบ item นี้ค่ะ คือบิวอะไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อเลยที่แรกอะคือถ้าใครที่ไปดูแบบวิดีโอก่อนหน้าจะเห็นว่าบิวซื้อเตา induction ซื้อกระทะซื้ออะไรใช่ไหมคะบิวก็รู้สึกว่าอันนั้นก็สะดวกนะคะ แต่พอเห็น ไอ item อันเนี้ยที่กำลังจะแกะทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหมันต้องมีแล้วแหละแล้วมันก็สะดวกนะทุกคนถ้าแบบเราไม่อยากล้างอะไรหลายอย่าง เปิดลังแล้วเปิดลังแล้วนี่เลย olayks นะคะทุกคนลังก็น่ารักแล้วค่ะทุกคน ไป โอ้โอ้โอ้จะหยิบออกมายังไงดี นี่นะคะทุกคนแกะออกมาจากลังพัสดุเรียบร้อยแล้วนะคะลังก็เป็นลังสีขาวสวยงามนะคะถ้าใครเห็นรูปตรงนี้ก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่า item นี้ก็คือหม้อไฟฟ้านั่นเองค่ะทุกคน ตัวหม้อนะคะแล้วก็มีที่นึ่งด้วยอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในลังกันว่ามีอะไรมาบ้าง ลังสวยงามนะทุกคนนี่ Turn on Live มาเจอข้างในอีกรอบหนึ่งนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย อุปกรณ์อันแรกนะคะ ปลั๊กนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้อะไรนะ ฝาหม้อเดี๋ยวเรามาแกะที่ห่อกัน แล้วก็พอเอาโฟมออกตรงนี้ปุ๊บนี่เลยนี่เลยพระเอกของเรานะคะหม้อ olayks นะคะสีขาวสวยงาม แล้วก็ รุ่นที่บิวซื้อมาเนี่ยก็คือจะมีที่นึ่งมาให้ด้วยค่ะทุกคน น่ารักน่ารักไม่อันไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีหัวปลั๊กมาด้วย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันค่ะว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้างจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะพลาสติกออกเลยนะคะ อันแรกอันนี้คือหม้อพระเอกของเรานะคะทุกคน คู่มือก็มีมาด้านในนะคะแต่ว่าคู่มือนี้เหมือนจะเป็นภาษาจีน โอเคก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดว่า อุปกรณ์แต่ละอันที่มากับกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหลายๆคนคือรวมทั้งบิวเองทุกคนก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ olayks เนาะคือบิวเห็นแล้วว่าหม้อมันดูน่ารักใช่ไหมคะแต่เราก็อยากจะรู้จักแบรนด์เนี้ยมากขึ้นบิวก็เลยไป search ค่ะทุกคนว่าแบรนด์เนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็ได้ไปเจอกับเว็บไซต์ที่เป็นของแบรนด์นี้โดยตรงนะคะคือข้อมูลเบื้องต้นก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะพวกคุณภาพอะไรเงี้ยเป็นของแบบมาตรฐานญี่ปุ่นแต่ว่าฐานคิดว่าฐานการผลิตน่าจะอยู่ที่จีนนะคะทุกคนเพราะว่าอย่างถ้าใครไปหาซื้อตามร้าน online ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือร้านที่แบบมีขายใน Instagram อะค่ะส่วนใหญ่ก็คืออาจจะต้องรอ pre-order จากจีนนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าตัวแบรนด์กับคุณภาพเขาเคลมว่าเป็นจากฝั่งญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าตัวสินค้าเนี่ยฐานผลิตอยู่ในจีนค่ะทุกคนโอเคเราจะไปดูกันว่าหม้อเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน อันดับแรกนี่เลยจ้ะ หม้อ ทุกคนอยากรู้ไซส์ไหมเดี๋ยววิวไปเอาสายวัดมาวัดให้สักครู่นะคะสายวัดได้มาแล้วค่ะทุกคนเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะจะได้แบบทราบไซส์คร่าวๆนะคะว่าเอ๊ะหม้อไซส์นี้เหมาะกับเราหรือเปล่าจะพอกับจำนวนสมาชิกที่เราอยู่ร่วมกันไหมถ้าให้บิวประเมินคร่าวๆทุกคนอันนี้คือไซส์หม้ออันนี้คือหน้าบิว เทียบกันได้อีกแล้วทำไมจะต้องเทียบกันหน้าอันนี้คือหน้าบิวอันนี้คือมือบิวอะอย่างเงี้ย ประมาณ1ฝ่ามือนะคะทุกคน ถามว่าไซส์มันใหญ่ไหมบิวว่ามันไม่ใหญ่แต่มันเหมาะกับ คนที่อยู่หอพักน้องๆที่อยู่หอพักกำลังเรียนในมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าคนวัยทำงานอย่างพวกเราก็ได้ที่แบบไม่ได้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย เหมาะนะใช้ได้ ทำอาหารสำหรับ 1-2 คนต่อมื้อโอเคเลยเดี๋ยวบิววัดเป็นไซส์ที่แน่นอนให้แล้วกันนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวหม้อนะคะ ฝั่งนี้นะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 20 เซนนะคะทุกคน 20 เซน อันนี้หม้อ ส่วนความลึกทุกคนเอาความลึกด้วยไหมคือดูอย่างเงี้ยมันดูลึกใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตัวหม้อจริงๆอ่ะมันไม่ได้ลึกลงมาจนถึงตรงนี้นะคะทุกคน เนี่ยมันก็ค่อนข้างตื้นอยู่ เดี๋ยวบิววัดให้ว่ามันลึกเท่าไหร่ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 6 เซนนะคะทุกคน 6 เซนติเมตร บิววัดจากตรงนี้นะ จากตัวก้นหม้อขึ้นมาจนถึงปากหม้อ ลึกประมาณ 6 เซน เส้นผ่าศูนย์กลาง 20 เซนนะคะทุกคน น้ำหนักเบามากทุกคน เบามาก เบาจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปลงรายละเอียดว่ามันใช้งานยังไงก็เอาทีละอย่างก่อน อันนี้หม้อประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตัวหม้อเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับฝาหม้อนะคะทุกคนเป็นสีขาวเหมือนกัน ดึง น่ารักเลย แล้วก็มีรูระบาย ถ้าเราแบบปิดไปอย่างนี้ มันปิดก็จะพอดีเลย โหสวยเนาะ เห็นไหม สวยไหม สวยงาม บิวชอบมากทุกคน คือบิวชอบแบบ อะไรที่มันเป็นแบบสีขาวๆนวลๆอะไรอย่างเงี้ยบิวรู้สึกว่ามันสบายตานะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าระยะยาวอ่ะมันจะออกเหลืองๆไหมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นี่ประมาณนี้ น่ารักเนาะ น่ะถือมือเดียวได้เลย ไม่หนักนะคะทุกคน ไม่หนัก อันนี้ไม่หนักจริง แล้วก็ อันนี้เป็นสายปลั๊กที่มาด้วยกันนะคะทุกคน เพื่อนๆที่กังวลใช่ไหมคะว่าโอเคถ้าสินค้ามันมาจากจีนอย่างเงี้ยแล้วหัวปลั๊กอ่ะใช้กับตัวรับของตัวรับที่ไทยได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ ไม่ได้ คือบิวอะเช็คหลายร้านมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นใน Shopee หรือ Lazada แต่บิวไม่ได้เช็คกับร้าน Instagram นะคะ คือทุกร้านอะสินค้าเขาหัวปลั๊กจะเป็นแบบนี้หมดเลยทุกคน คือบิวคิดว่าเขาน่าจะมาจากแหล่งผลิตเดียวกันนะแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อนะคะ ไม่ว่าจะซื้อร้านไหนก็ตามก็คือจะต้องซื้อหัวแปลง ปลั๊กมาด้วย แต่โชคดีมากว่าร้านที่บิวซื้อเขาแถมหัวแปลงปลั๊กมา ก็คือวิธีการตอนเราจะใช้ก็คืออันนี้หัวปลั๊กที่มากับหม้อใช่ไหมทุกคน ทุกคนก็เนี่ย ต้องเสียบเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วตัวแปลงของเรามันจะมีสองขาอย่างนี้ เราก็จะเสียบกับเต้ารับที่เป็นปลั๊กของไทยเราได้ ทุกคนต้องซื้ออันนี้เพิ่มนะคะ ถ้าที่ร้านที่เราซื้อเขาไม่ได้มีตัวนี้แปลงมาให้ แต่โชคดีร้านนี้แถมนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจจะซื้อหม้อรุ่นนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆลองต้องตัดสินใจด้วยว่าเราจะเอาที่นึ่งไหม ที่นึ่งเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองวางให้ดูนะคะ ว่าถ้าจะนึ่งจะทำยังไง มันจะวางพอดีกับตัวหม้ออย่างนี้เลยค่ะทุกคน ปิดฝาได้ จึงดึง นี่ครบเซต อันนี้ครบเซตจริงๆเลยนะคะ ก็คือหลายๆร้านนะเขาจะขายเป็นแบบ2แบบค่ะทุกคน ก็คือจะมีแบบมีเฉพาะหม้อกับฝาหม้อ อันนี้เป็นรุ่นหนึ่ง แล้วก็รุ่นที่มีที่นึ่งด้วย เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นอย่างเงี้ย เป็นอีกรุ่นหนึ่ง บางร้านก็คือขายเฉพาะหม้อกับฝาหม้อ ส่วนใครจะเอาที่นึ่งก็คือซื้อแยก หรือบางร้านก็คือขายเฉพาะรุ่นแบบนี้เลย ไม่มีที่นึ่งเลย ไม่มีรุ่นที่แบบมีที่นึ่งเลย ทุกคนตอนซื้ออ่ะให้ดูดีๆนะคะ เพราะว่าจะมีคือราคาช่วงราคาของหม้อรุ่นนี้ค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ500กว่าบาทจนถึงแบบ800-900ทุกคนต้องลองดูว่าบางส่วนใหญ่ร้านที่เป็น500กว่าบาทนะคะจะไม่มีที่นึ่งนี้นะคะ ทุกคนลองเช็คดูนะตอนซื้อ แต่ตัดสินใจก่อนแล้วกันว่าไอ้ที่นึ่งเนี้ยเราจำเป็นต้องใช้ไหม จะมีโอกาสได้ใช้ไหมนะคะ คือบิวอะ อยากเอามาหัดทำอาหารอะไรที่มันนึ่งๆค่ะทุกคนบิวก็เลยแบบอยากได้อันนี้ด้วยนะคะ ก็เลย เอาเป็นรุ่นนี้มาที่มีที่นึ่งนะคะสำหรับวิธีการใช้หม้อนะคะ ตัวนี้ค่ะทุกคน เราก็จะเอาปลั๊กที่เขาให้มากับหม้อของรุ่นนี้เนี่ย เสียบไปตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือตัวหม้อทุกคน แล้วก็ตัวเบ้ารับอยู่ตรงนี้ เราเสียบเข้าไป ตึ้ง แล้วเราก็ฝั่งเนี้ยไปเสียบกับปลั๊กบ้านเราใช่ไหมคะ เนี่ยใช้ได้แล้วทุกคนพร้อมใช้งาน แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นแบบปุ่มแบบเปิดปิดนะคะ เปิดปิด ตึ้งดึง ตึ้งดึง อันนี้ปรับได้3ระดับ ก็คือปีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ร้อนมากร้อนน้อยอะค่ะ แล้วก็อันนี้ฝาหม้อ เนี่ยคือพร้อมใช้งานแล้วทุกคน อันนี้คือพร้อมใช้งานแบบสามารถทำกับข้าวได้เลยนะคะ ง่ายมากสะดวกมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าหม้อรุ่นนี้นะคะ สมควรแก่การซื้อมาใช้งานหรือเปล่า โดย based on ความคิดของบิวนะ แต่ละคนอาจจะมีเหตุผลแบบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถามบิวแบบบิววิเคราะห์จากการที่แบบเห็นของแล้วว่าแล้วสุดท้ายแล้วมันคุ้มค่าไหมนะคะ ที่จะซื้อมาใช้ค่ะ ข้อดีแรกนะคะของหม้อนี้ค่ะทุกคนคือความสะดวกสบาย เคลื่อนย้ายสะดวก ใช้งานได้ง่ายมากตึงแค่นี้ทำกับข้าวได้แล้วค่ะ จะทำเมนูอะไรก็คือทำได้หมดเลยนะคะ ง่ายมากๆ น้ำหนักก็ไม่มากนะคะ มือเดียวถือได้ ตึง <laughs> อันที่สองนะคะ ทุกคนความสวยงาม เต็ม10บิวให้100คะแนนไปเลย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว คือบิวว่าดีไซน์เขาโอเคนะทุกคน ดีไซน์ดีไม่เทอะทะนะคะ แล้วก็สีสวย บิวว่ามันเป็นช่วงนี้ควรจะคิดอะไรที่เป็นสีประมาณอย่างเงี้ยเยอะเนาะ ซึ่งบิวก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบสีขาวนะคะ ความสวยงามบิวก็ให้เต็ม10คะแนนนะคะทุกคน ส่วนความสะดวกในการล้าง ถ้าใครที่เคยใช้กระทะไฟฟ้า คือบิวคือคนหนึ่งที่เคยใช้กระทะไฟฟ้า มีจุดหนึ่งที่บิวรู้สึกว่ามันยากคือตอนเราทำความสะอาดค่ะทุกคน เพราะว่าตอนเราล้างอ่ะ ไอตัวที่มันเป็นตัวรับตรงเนี้ย มันมักจะเปียกใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็ต้อง พอเราจะใช้ต่อเราก็ต้องมาเช็ดให้มันแห้งหรือรอให้มันแห้งถึงจะเอามาใช้งานได้ แต่หม้อรุ่นนี้ค่ะทุกคนแก้ปัญหานั้นเรียบร้อยละ คือเขาเอาตัวรับอะมาไว้ตรงปลายตรงนี้ ตอนเราล้างเราก็ล้างตรงนี้ไปใช่ไหมคะ เราสามารถระวังที่จะไม่ให้น้ำมันเข้าไปตรงนี้ได้ค่ะทุกคน มันก็เลยทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นไงทุกคน แบบไม่ต้องระวังเหมือนพวกกระทะไฟฟ้ารุ่นที่มีขายอยู่ในตลาดก่อนหน้านี้นะคะ ก็เนี่ยทำความสะอาดได้เลย ง่ายมาก ข้อดีข้อถัดไปนะคะที่บิวว่ามันโอเคคือราคามันไม่แพงค่ะทุกคน ยิ่งถ้าเพื่อนๆที่แบบไม่ได้อยากจะใช้ตัวนึ่งอันเนี้ยทุกคน ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 นิดๆเอง บางร้านส่งฟรีด้วยนะทุกคน ถ้าอย่างของรุ่นที่บิวได้มาแบบมีไอ้ที่นึ่งอะอยู่ที่ประมาณ 600 หน่อยๆเอง แต่เนี้ยคือบิวซื้อตอนที่ทางร้านเขามีจัดลดราคาค่ะทุกคน คือราคามันก็จะแบบหลากหลายอะทุกคนต้องไปลองดูนะคะ ร้านส่วนใหญ่จะเป็นแบบ pre-order แต่ถ้าร้านที่พร้อมส่งสินค้าก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ pre-order ถ้าเท่าที่เช็คใน Shopee กับ Lazada จะอยู่ที่ประมาณ 15 วันถึง 30 วันนะ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่รีบก็สั่งร้านที่เป็น pre-order ก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็เพราะราคามันจะถูกกว่า แต่ก่อนสั่งอย่าลืมไปอ่าน รีวิวของเพื่อนๆคนก่อนหน้าที่เขาเคยสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ ว่าโอเคสินค้าได้จริงไหม ได้มาในสภาพที่สมบูรณ์ไหมนะคะ อย่างของร้านนี้ที่บิวสั่งซื้อจากร้านใน Shopee นะทุกคน ก็คือเขาก็จัดส่งสินค้ามาค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แม้เขาจะลงรายละเอียดไว้ว่าเป็น pre-order แต่คือเนี่ยรอไม่ถึง 7 วันก็ได้ของนะ บิวคิดว่าเขาน่าจะมีของสต็อกอยู่ ส่วนการแพ็คต่างๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับร้านนี้บิวว่าก็โอเคนะคะ แต่มีนิดนึงที่แบบบิวรู้สึกว่า ถ้าแก้อีกนิดนึงจะดีก็คือว่าเขาอะใช้กล่องของแบรนด์ เนี้ย ส่งมาเลยค่ะทุกคน คือกล่องเนี้ยส่งมาอย่างนี้เลยนะ ไม่ได้ใส่มาในแบบลังพัสดุไปรษณีย์อีกทีนึงก็คือเอากล่องเอาลังเนี้ยส่งมาเลย <laughs> เห็นตอนแรกก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าโอ้โห เอาไม่จะไม่ใส่ลังไปรษณีย์อีกสักชั้นนึงหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทุกอย่างมาก็ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะคะ อันนี้คือต้องขอบคุณขนส่งดูแลของให้เราดีค่ะ โดยสรุปนะคะทุกคนสำหรับหม้อไฟฟ้าของ olayks นะคะ รุ่นนี้ ถ้าถามบิวคือบิวชอบ อันเนี้ยเดี๋ยววันนี้จะลองใช้งานนะคะ คือชอบแล้วล่ะชอบ เพราะว่ามันกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ถ้าทำอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย 1-2 คนบิวว่าโอเคเลย ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะแบบไปซื้อเตาแยก ต้องซื้อกระทะซื้อหม้อแยกกับมาใช้กับเตาไฟฟ้าอย่างเงี้ย อยากจะแบบเอาง่ายๆ ไม่ได้ทำอาหารแบบบ่อยๆ บิวว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่โอเค คุณภาพโอเคนะคะ ราคาไม่แรงมาก แล้วก็สวยงามถูกใจพวกเราสาวๆนะคะ หนุ่มๆก็ใช้ได้นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะที่มา unbox หม้อไฟฟ้าของ olayks นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อหม้อรุ่นนี้ดีหรือเปล่านะคะสำหรับบิวบิวว่าโอเค เดี๋ยวไว้ลองใช้ก่อนถ้าดีไม่ดียังไงจะเอามาบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยเห็นพวกคุณภาพเห็นราคาอะไรเงี้ยแล้วคือบิวชอบค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับการติดตามค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย